อ๋อมันอยู่ตั้งนี้
มันเป็นปากหลัง
โอ้กระจก ปากหลังกระจก
เขายังเขาลักกระจกไปกระจกไปได้เจ็ดปีแล้ว
ไปทางก่อนได้หันมา
แต่ได้เหิงแต่ได้เหิง
จะอยู่ข้างมวง
<laughs> เดี๋ยวหนูมีสมบัติมาแต่ข้ามวงอยู่คือกัน
จะอยู่ข้างมวงอัน
นี่นี่นี่ อันนี้ก็แต่ข้ามวงคุณ
นี่ นี่กันได้ข้ามวง
เออเอออันนี้ของแท้
เออแมนอยู่
อันนี้ของแท้นี่มาแต่ข้ามวง
ของเที่ยเลยข้ามวง
สมบัติแต่ข้างมวงครับ
เออ
ข้างมวงปีสอง ประมาณ แปดปีแล้ว กระจกตัวนี้ กระจกตัวนี้สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
สายจุฬาโรงเรียนขมวง
มีคนเอาอย่างทันเลย
บ่ทัน มาเบิ่งแต่นี่เป็นยองไปเด้โอ้ตอนนี้ตัว
เอา
เพลงโบส ได้ร้องเพลงบ่
โอ้
เออ
แต่งหน้า รถตา
ซุ้มนี่ขึ้นไปซุ้มนี่ยังมาเด้โอ้ย แมนแมนมัน
เอาไปเขาปันเหรอ ปันดิ
เออเอาทุกคนต้องผ่าหมดก่อนแล้วกันเลยเข้าอันเครื่องอบเลย
เปียกหมดเลยโทรศัพท์ iPad กระเป๋าเปียกหมดเลยบ่เหลืออย่างเลย
อู้ตอนนี้ตัวไหน เปียกหมดไม่มีใครเอาทันหรอก
เปียกหมดบ่เหลือสองสาม ให้แน่น iPad กับโทรศัพท์มันติดครับอันใดเป้าผมกับเปียกแล้วก็สายไฟกับเปียกบ่รู้ว่าใส่ได้บ่
เออ
สู่ชีวิตครับจับเป็นถ้าจับเป็นอยู่อย่างมันการสู่แล้วกู
โอ้ลมมันมาแห้งเป็นตะยานให้เถอะ พี่น้องโอ้ยบ่มีอย่างมวนเสมอนี่อีกแล้ว มาหับเด้ผู้ใดมีโฮม ลูกพี่ ไม่ใช่เวอร์ ไม่ใช่เวอร์รับทุกสถานการณ์นี่เลยเด้ ไม่ใช่เวอร์รับทุกสถานการณ์นี่เลยเด้แม่ นั่นแล้วนั่งรับอยู่น่ะ
เออก็เด็กไปอยู่ในบุญ
เขาค่าแต่เมียนของอยู่เด้เขาเอาของเข้าประทัน อยู่นี่ล่ะ พอเขาขายของอยู่ไง แมนเขาขายของยามมือเว้น พุ่นผู้มีความสุขกว่าหมู่พุ่นได้ล้างรถ
บ้านเขา
พุ่นผู้มีความสุขกว่าหมู่ คนได้ล้างรถ มึงอย่าเชื่อว่าพี่วิกฤตได้เป็นโอกาส
บ้านเขาฝนตกแลนเก็บของ อันนี้สบายใจเฉยช่วยพี่เดียว
<laughs>
พลิกพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต
เออ
เออล้างรถรวยรวยรวย
<laughs> เวลาผู้มีความสุขกว่าหมู่
เอออีหลี บ้านเขาแลนวุ่นวายตำกันแค่ที่ไหน
<coughs>
อะไรเราไปเนี่ย
อาจู
เป่า
อาจูคลิปนี้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องพ่อกับไม่ตอมน้ำท่วม
ช่องสองทาง โทรศัพท์ไปแอบไปครับ